พาพี่น้องมาหาเห็ดอีกแล้วเด้อพี่น้องจ๋า สิมีบ่น้อมื้อนี้น้อ เด้อ มาลุยนำกันเด้อ ไปได้ยัง แต่ใส่เสื้องามมาเก็บเห็ด สวัสดีพี่น้องเด้อเบิ่ง
สวัสดีจ้าพี่น้อง เริ่มเก็บเห็ดนำกันนี่ เบิ่งดอกเพิ่น
กำลังออก หาเบิ่ง มันหาได้อันนี้ เห็นบ่ยายก้อน ได้พอดอกยัง ฮะ ได้พอดอกยัง
เก็บไปจังซี่แหล้วนี่
<laughs>
ขุดเอา
บ่มีดอกพี่น้อง เขาเข้ามาหาแล้ว <laughs> อย่าหัวเด้ ไส้เดือนเอ้ย มาหาทางพี้พี่น้องบัดนี้ ปลายายก้อนไว้อยู่พุ้น เห็ดผึ้งดำ กำลังออก ผู้ใดมาออกไป มึงได้เห็ดหยัง ฮะ
พวกแม่ป้อม
เขาได้เห็ดหยังไป
ไปสิฮู้ บ่ได้เบิ่งกะตาเขา จักอีโกอีแกรก
โอ้ ได้คนละกะตาบ่มื้อนี้
กะตาซื่อๆ กะตาบ่มีของ
ใช่
เห็นได้แมวบ่
โอ้ย ตาย
จังเห็นยางไว้ทางคุณน่ะ
ทางคุณบ่
ได้เห็ดปวกบันไดขนาด
ฮะ
ได้เห็ดปวกบันได
นั่น เก็บเอามา พี่น้อง มาเก็บเห็ดเด้อ
<laughs>
นี่ยายดวงเบิ่ง เห็นได้เห็ดปวกนี่ นี่
บ่ได้ซ้ำหมู่บ้าน ว่านมากัดไปหาคำๆ ยังได้กว่า
บ่ ทางใด
ทางทง นี่กูเห็นมึงเหยียบเห็ดอันนี้อยู่ เห็ดถ่านนี่ มีแต่เห็ด เห็ดกินบ่ได้เนาะ ว่าบ่ นี่ นี่มีแต่เห็ดกินบ่ได้นี่ โอ้ย มีแต่เห็ดกินบ่ได้ นั่นเต็มอยู่ ขุดเอากิ๊บโปมไป นี่มันออกอยู่บ่นี่ ผึ้งเหลือง ก็เห็นหมู่สูเหยียบถิ่มอยู่นี่
สิออกยังอยู่หม่องนี้ หม่องนี้มันออกอยู่ มันออกห่างๆ ห้อยเก็บไปเบิดแล้ว
มีแต่เห็ดกินบ่ได้ ขาวจันทานอยู่ โอ้ โอ้ยกระดักอีดวงได้เห็ดปวกจะมาเต็มกับตา ขุดหยังละแถวยายเห็นละบ่เห็นโต้มันละบ
บ่
่
ขุดกี่โปม
บ่ได้อันหนึงก็เอาอันหนึงพอไปปนเนาะพี่น้อง
นี่ข่อยขุดจังซี่ที่เอ่ยกี่โปมข่อยนั่งบ่ได้
คือกันนั่นล่ะ คืนขี่รถนั่นๆคนบอกว่าอันนี้มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินเบียร์
ไผ
เมื่อคืน
ไผข่อยสิได้ยิน เออ น้องได้เอาถุงยางมาแน่บ่เฒ่า
ใคร
บ่เขาจะมา
ใครที่โปม พี่น้อง
กี่โปมพ่อแม่พี่น้องปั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 ง
โตบักใหญ่ ขุดเอาจิละเฒ่า วันนั้นขวยหลายหลายนั่นมันตื่นเองนั่นมันปุ่น
ไหน เอ๊ะข่อยมาจากทางพุ่นเองหมู่ฮอดนั่นคือ
ใคร
เลยเต็มกระตา
เฮ้ยเจ้าดอก
เอามึงคือได้หลายแท้ มึงมาหลังกูคือได้หลายแท้
เอามึงได้หลายแท้เอา
หลายสิเนาะกูเก็บบนนั้น
นั่นมันนั่นขวยจิโปมมันนั่นหลาย
บ่
หามาทางพุ่นเองบ่เห็น
อ้าวผู้ใดจะเก็บเตะถิ่มอยู่
ก็อยากว่ามือประมาแต่เสา
เออกูเห็นเขาเขี่ยวหมากเขาเขี่ยวหมาก
มือแกล
กูนุ่งอันเป็กได้กันจะนายอยู่แรง จะปูนบ่เห็นดินอน
ตาบดีเนาะพี่น้อง พี่น้องตาดีแนมหาซอยในบึง โอ้หักโอ้หามเงือกกับไฟลม สวัสดีค่ะได้ยินแต่เสียงแจวแจว มา1 โมงเช้าเหมือนเดิม มาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดเป็นขาวๆแต่มันกินมาได้พี่น้อง เบิ้ง <laughs> กระตายายสอน <laughs> รีวิวกระตา ให้จะได้มันสิได้เห็ดเบิ่งกระตา เขาบ่กินบ่พี่น้องหึ มันมีอย่างก็ หาเบิ่งหาเบิ่งมาท่าพ่อเห็ดปวกขึ้นเป็นแถวอยู่ เคลียร์หาเห็ดเหลืองจะว่าอันนั้น มันสิได้กว่าไอ้เถาอยู่บ้านบ่
เฮ้ยเอื้อยไม่ได้หลายก็ข่อย
เอ้า มึงได้เห็ดปวกบันไดนั่น
ก็ได้น้ำกันนั่นล่ะ
โอ้ยกำลังจุ่มๆจะเบาะจะแหวะ
ก็ยังว่าเขา แบบมันขึ้นไปตั้งนี่นะก็มันขึ้นไปตั้งที่วะ
บ่
ปุ่นเขาไปเอาเลาะ นั่น
คันหัว
คันหัว
ข่อยหาถุงยางนะข่อยบ่มีถุงยางนะ
ไปขุดทางไหนมันจะคุยยังไง ขุดจิกปูมน้ำกันพี่น้อง โอ้ยหูมันไปแรงแรงแรง มันลึกป่ะล่ะเธอ
ลางอันก็ลึกลางอันก็ลึก
บอก เหลียวไปมันหูกับป้อมเถอะเนาะ
นี่ข่อยยืดจังซี่ที่ข่อยเป็นปวดแขนปวดขาข่อย
นี่สิฮอดเลย <laughs> ถึงแล้วพี่น้องตื่นเองแม่เนาะ
ค่ะ
อ้วนตัวปุติปีอยู่เนาะ ขึ้นไว้หนึ่ง
นี่
นี่ตัวนี้ มันไปขีดดินทรายนำมันเลยขุดง่ายเนาะ มาเด้อมาเอาจิปูมไปปนเด้อพี่น้อง <laughs> ได้ละหาตู้
มันค่างาไหมสิ มันเอาบ่ได้นะ สิซับเอาหอดมัน มันค่างาใหม่
ตื่นเองเนาะ
จาก คนบ่เห็น
บอกหูมันบ่เห็น
ไปเอาตัวหันมันไก่ตัวใหม่ปู
ยุงฟันไม่ผึ่งโอ้ย เสียมคมนี่นักขี้ดินมันกับพลอยนำ เลยขุดง่าย
ไปละ
ถ้าหากใหม่
เพิ่นถึงต้องเสียเพิ่นบ่อยากให้ขุด มันตาย
พี่น้องมึงควาย จูดกุดเลยนี่ขวยมัน โอ้ยยุงหลายหลาย ทาขุดเด้อพี่น้องบางทาขุด บางทาขุดจิตปุ่ม
เพิ่นก็ฆ่าอีกทีนี่
ข้าหางมาอีกแล้วที
เด้
เห็นหัวแล้วบ่
มึงแต่ถ้าเอากันยัง ยาก
<laughs> โอ้ยก็เป็นคักเนาะ เศร้าหาบหาบหลุมหนึ่ง
เฮ้ยเหนื่อยเลย
มันก็พ่อไปใต้ขุดเด้มันตัวใหญ่ ไปได้หลายตู้แล้วบ่ หลายตัวละพี่น้อง ปิดไว้ปิดไว้
ขึ้นมา
นั่นโดนมาพอดอกหนึ่ง
เฮ็ดยัง
เห็ดเหลืองเห็ดผึ่ง
ไหนงามบ่ เออ
เห็นดอกงามบ่ให้เบิ่ง เออเห็ดทรายนั่นนี่ เห็ดทาน ทาน
นี่ไม่ใช่ขน
ใคร
นี่เห็ดผึ่งนกฮูกนี่
อ๋อ
นี่เองไอ
เออ นี่เห็นบ่นี่มันเถาเต็มอยู่นี่ ลองหันเองเต็ม
จักคัดเสียเอาบ่เอาใส่กระตาหน่อยมันซื้อ
เอา
เห็ดละโงก เปิดบันได ให้มันเก็บว่าใส่เดือนพี่น้อง เห็นแล้วบ่จู้เพิ่นน่ะ
เห็นแล้ว ดอกบ้านเขาก็เอาได้เห็ดละเห็ดนี่ นี่เอื้อมยางมาหมู่นี้เองเพิ่นบ่เห็น
เห็นยัง เลย
มันบ่เอาหรอวะ
เอาหยังเพิ่นบ่เห็น
ขุดเอาดอกจู้มันก่อนน่ะ โอ้ย ดีๆงามๆเองก็ไปเคลียร์มันออกจากดอกมันอยู่เนาะ
บ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ
ยายษรซักมีดไว้หาอีกซะเนาะโอ้ก็ หามานี่ดิจู้มันหลายอยู่ ผลทั้งผลแห่กระทินแล้ว ได้ใส่สูทเสือ แจ๋วแหววแจ้งจางปางพี่น้อง อันนี้นี่ดอกหนึงนี่ นี่ไข่มันนะตัว เคลียร์เบิ่งดีๆยังวะ ครึ่งกระตาแล้วนะคะ เฮ็ดหยังดอก ดอกย่างบ่ เฮ็ดหยัง ออกจากขี้ดินเพิ่งเฮ็ดหยัง กินได้บ่ล่ะ เฮ็ดอีหยัง โอ้ย พี่น้อง งามจนมา บ่กล้าเอามือจับ พี่น้อง ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้า คิดฮอดคิดถึงสู่คู่สู่คนเด้อ พู้นยายกรเห็นบ่แวบๆ ใกล้ๆ พู้น แค่นี้เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย รักนะคิดถึงทุกคนนะคะ